แต่ก็มีประชาชนนะครับที่จะต้องเจอปัญหาอีกก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือประชาชนที่อาศัยอยู่ที่อำเภอบางบาลนะครับแล้วก็อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยที่จะต้องพบกับปัญหาครับเรื่องของดินเนี่ยมันทรุดตัวลงนะฮะก็คือเป็นที่ดินบนแนวตลิ่งนั่นเองนะฮะซึ่งประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับในขณะนี้ต้องย้ายออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายครับ นี่เป็นสภาพดินนะครับที่ทรุดตัวลงบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้บ้านเรือนชาวบ้านในตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อาศัยอยู่บริเวณริมตลิ่งได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากว่าดินที่ทรุดตัวอย่างรวดเร็วมีความลึกกว่าเจ็ดเมตรครับทำให้ชาวบ้านนะครับต้องเร่งอพยพข้าวของและก็รื้อถอนไม้ออกจากตัวบ้านเพื่อนำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย ซึ่งชาวบ้านในตำบลบ้านกลุ่มบอกว่าก่อนหน้านี้ดินได้เริ่มทรุดตัวลงบ้างแต่ว่ายังไม่มากนะครับจึงได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับจนเมื่อคืนวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาครับดินก็เริ่มทรุดตัวอย่างรวดเร็วครับ
กลัวตอนแรกไม่กล้าขึ้นบ้านเลยอะ
ทำไมอะ
กลัวบ้านพัง
มันเคยเป็นอย่างนี้ไหมตรงเนี้ย
ไม่เป็นน่ะอยู่มาหลายปีแล้วก็ไม่เป็น ตอนที่น้ำเยอะอะมันสไลด์ไปทีแล้วอะ
อ่าแล้วพอน้ำลงแล้ว
มันก็สไลด์อีก
เนี่ยก็เลย
ก็เลยเนี่ยสไลด์เข้าไปถึงขนาดนี้
แล้วเราทำอะไร
ฮะ
เลยทำอะไรหนี
รื้อบ้านค่ะ
รื้อไปไหนฮะ
รื้อ ไปปลูกข้างนอกนะ
ทำไมล่ะฮะ
ก็อยู่ไม่ได้ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ที่มันพัง
อืมกลัว
กลัว
ล่ะ
ไม่รื้อแล้วก็มันอยู่ไม่ได้อ่ะ กลัวพังตอนกลางคืนนอน
แล้วมาว่าไงฮะเขาว่าไง
ก็เขาก็ส่งไปจังหวัดก็ก็ให้รอ
วันนับวันเนี่ยน้ำได้เซาะไล่มาเรื่อยครับจนต้นไม้พังไปศาลพระภูมิข้างหลังผมเห็นว่ามันลงไปทั้งอันใหญ่มากนะครับลงไปทั้งอันเลยแล้ว มันต้องใช้งบประมาณที่สูงก็อยากจะฝากไว้ภาครัฐนะครับช่วยดูเลยว่าอาจจะทำปักเข็ม และทำผนังกั้นน้ำเพื่อที่จะชะลอน้ำที่ปะทะไม่ให้ดินเนี่ยไปคือมันหลังจากนี้มันไม่มันก็จะลามเข้าไปในชุมชนอีกครับมันจะไม่หยุดแค่นี้ครับ
จากเหตุการณ์ดินบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดตัวนะครับก็ทำให้ชาวบ้านแห่งนี้ได้รับความเดือดร้อนต้องขนย้ายข้าวของออกจากพื้นที่ไปแล้วเกือบสิบหลังครับจึงอยากให้หน่วยงานและก็ภาครัฐเข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยครับนี่คือปัญหาหลังจากที่น้ำลดไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเราก็ได้มีคำแนะนำครับจากทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรเมื่อประชาชนก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านของตัวเองนะฮะให้สังเกตดูว่ามันมีพื้นดินเนี่ยแตกแยกว่าแตกร้าวขนานคู่กับบ้านหรือเปล่าหากว่าแตกแบบนั้นไปนะฮะอาจจะทำให้บ้านเรือนของคุณผู้ชมนั้นนะครับได้รับผลกระทบได้เลยทีเดียว